นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องชีวิตของเราตอนนี้ทำอะไรไม่เป็นเพราะมีคนดูแลมา4 ปีมีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีค่ะเรามีเรื่องปรึกษาทุกคนตอนนี้เราตัวคนเดียวมากในทุกเรื่องของชีวิตแม้แต่ความทุกข์ในใจของเราก็ยังพูดให้ใครฟังไม่ได้เราเคยมีคนเลี้ยงดูมาตลอด4 ปีเขาไม่ให้เราทำงานอะไรเลยแต่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเรากับเขาก็เลิกกันไปแต่จบกันด้วยดีหลังจากนั้นมาเราก็ไม่เหลือใครเลย เราทำอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้จะไปทางไหนเลยอยากขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าจะทำไงต่อไปดีผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยก็คือไม่มีใครห้ามเราไม่ให้เราเรียนรู้ได้เลยการเรียนรู้ไม่ได้แปลว่าเราต้องลงมือทำอย่างเดียวการสังเกตสังการการเสพสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆผมคิดว่าการที่เราจะบอกแบบกำมันทุบดินว่ามีคนไม่ให้เราทำอะไรเลย4 ปีแล้วเราจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเป็นเพียงว่าคุณไม่อยากทำจริงๆหรือเปล่าแน่นอนความสบายมันกัดกินชีวิตของเราแน่นอนหลายครั้งหลายคราวสิ่งที่เราทำอะไรลงไปแล้วมันถาโถมเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติเราเรียนรู้จากมันดีเรารู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลอย่างสิ่งที่มันเป็นเสมออย่างเช่นการที่เราไม่รู้อะไรเลยว่าเราควรทำอะไรดีนี่ก็เป็นเพียงเพราะว่าคุณไม่เคยตั้งคำถามมาก่อนคุณไม่เคยสอดแสวงหาคำตอบว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในชีวิตพยายามอย่าโทษคนอื่นพยายามอย่ามองในสิ่งภายนอกว่าสิ่งภายนอกทำให้คุณแบบนี้แต่จงมองว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณคิดทำให้คุณหล่อหลอมมาเป็นแบบนี้เท่านั้นเองบางครั้งก็โทษ nurture มากเกินไปหรือการดูแลฟูมฟักเราแต่เราไม่ได้มองเห็นคุณค่าของ nature หรือธรรมชาติที่ตัวตนเราเป็นตัวตนเรามีหรือตัวตนที่เราบ่มเพาะตัวเองมันขึ้นมาสิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราทุกคนกำลังหลงไปในวังวนที่ไกลเกินเอื้อมจนเราเพิกเฉยสิ่งหนึ่งไปว่าเราสามารถควบคุมธรรมชาติของตัวเองได้ถ้าเราตั้งใจที่จะทำจริงๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการอยู่ตัวคนเดียวเป็นค่าเริ่มต้นของชีวิตอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ของธรรมชาติแต่อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราถ้าเราทุกคนกำลังกลด่าตัวเองว่าเฮ้ยที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะคนอื่นคุณก็จะหลอมรวมไปในกลุ่มเดียวกันว่าคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำทุกวันนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่สายใยหนึ่งของชีวิตเท่านั้นอย่างเช่นการที่คุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็คิดว่าพ่อแม่คุณแฟนคุณคนที่เลี้ยงดูคุณเขาทำให้คุณเป็นแบบนี้นั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้แต่ขอให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างในสิ่งที่เราเป็นที่เราทำมีเหตุผลด้วยกันเสมอถ้าเกิดสมมุติเรา เรียนรู้ที่จะเสริมสร้างตัวเองระหว่างทางที่เราถูกกีดกันไม่ให้เราคิดอะไรเลยแต่เราพยายามเรียนรู้ตลอดเวลาพยายามจะเข้าใจตระหนักรู้และตกผลึกในเรื่องเรื่องนั้นจริงๆผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปได้จริงๆขอให้คุณตั้งใจมั่นพยายามมุมานะอุตสาหะในสิ่งที่คุณเรียนรู้ว่าคุณต้องเป็นไปไม่ใช่ว่าคุณจะไปโทษคนอื่นอย่างเดียวจงเรียนรู้จะโทษตัวเองโทษเราว่าเราไม่ตั้งคำถามมากพอที่เราจะขับเคลื่อนให้ชีวิตของเราเดินหน้าต่อไปได้จริงมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีที่จะบอกว่าเรามีคนเลี้ยงดูมาตลอด4 ปีและเราจะทำงานไม่เป็นเลยเพียงเพราะมันอาจจะเป็นแค่ข้ออ้างผมคิดว่าเราอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวตัวเราเองมากกว่าผมอยากจะถามคุณตรงๆว่าคุณคิดอย่างไรต่อการเรียนรู้ทั้งหมด4 ปีนี้คุณคิดจริงๆหรอว่าเขาจะเลี้ยงดูคุณตลอดชีวิตคุณคิดจริงๆหรอว่าการที่คุณไม่เรียนรู้4 ปีนี้มันเป็นเพราะเขาจริงๆผมอยากให้คุณถามจริงๆจากใจเลยก้นบึ้งของใจว่าเรารู้สึกงั้นจริงๆหรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าเราจะไปเรียนรู้จากสิ่งสิ่งหนึ่งโดยที่เราจะบอกว่าสิ่งนั้นไม่อนุญาตให้เราเรียนรู้ ผมคิดว่าโลกใบนี้ไม่ได้จู่ๆเราจะไปเคาะประตูบ้านใครแล้วเขาต้อนรับเราเลยทันทีทุกอย่างธรรมชาติจะมาถามเราก่อนว่าทำไมถึงมาเราเป็นใครเราต้องการอะไรแน่นอนเหมือนกันเลยเวลาเราจะเคาะประตูเรื่องราวเรื่องหนึ่งของชีวิตอยากจะมีเรื่องราวใหม่ๆอยากจะมีเงินมีทองจงถามตัวเองให้ดีก่อนว่าเราตอบคำถามนี้ได้หรือเปล่าเราไปทำไมเราคือใครให้เราต้องการอะไรสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเองทุกๆวันอยู่เนืองๆอย่าเพิกเฉยอย่างเด็ดขาดและเมื่อเราถามตัวเองมากพอเราก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆเท่านั้นเองบางทีข้ออ้างของคนไม่เอาไหนก็มักจะพูดว่ามีคนคนหนึ่งทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผมกำลังจะตัดสินคุณว่าคุณเป็นคนไม่เอาไหนผมอยากให้คุณอธิบายว่ามันไม่จริงเพราะว่าอะไรแน่นอนสิ่งที่คุณถามแบบนี้มันเหมือนประมาณว่าคุณก็ให้มีคนมาตอบว่าเราจะเอาชีวิตยังไงต่อไปดีคุณทำแบบเดิมแค่เปลี่ยนบริบทคุณถูกเลี้ยงดูมา4 ปีคุณก็แค่พยายามหาที่ปรึกษาหาคนมาลงว่าคุณกำลังจะต้องไปทางไหนอีกเหมือนเดิมสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเราว่าเรากำลังทำแบบนี้อีกต่อหนึ่งอีกทอดหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวเราพยายามหาคนเลี้ยงดูพยายามหาไกด์พยายามหาคนแนะแนวตลอดทั้งชีวิตเราลืมเดินเองวิ่งไปเองเลือกหนทางเองตัดสินใจเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเพิกเฉยไปตลอดและสักวันหนึ่งคุณจะรู้เองว่าสิ่งที่คุณเลือกทางเดินนี้มันไม่มีใครเลยมันมีแต่ตัวคุณเองที่คุณเลือกมันมาตั้งแต่แรกแล้วคุณก็แค่ย้อนกลับมาถามตัวเองจริงๆว่าฉันเอาไงดีต่อไปจากนี้ในชีวิตของฉันเองปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ทั้งหมดเรียนรู้ให้ได้ว่าชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงรับรู้ให้ได้ว่าเราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนทำแบบนั้นผมคิดว่าการถอนรากถอนโคนในเรื่องของการปรับทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองนี้หรือว่าระบุตัวตนใหม่ว่าฉันต้องการให้มันเป็นแบบนี้จริงๆแน่นอนผมเห็นหลายคนที่ทำแบบฝึกหัดจิตวิทยา และเขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบนี้ นี่คือความคิดของเขา เขาพยายามมาเชื่อมโยงสิ่งดีๆแต่เขาไม่รู้วิธีเชื่อมโยงที่ถูกต้องผมคิดว่าคนเราไม่ใช่จู่ๆเราจะมีชีวิตที่ดีได้เลยหรือเราจะรู้จักตัวเองได้เลย เราต้องบ่มเพาะการรู้จักตัวเองก่อน แน่นอนสิ่งที่เราตอบเราเลือกจะตอบเราไม่อยากจะชี้แจงว่าสิ่งที่คุณเลือกตอบในข้อมูลจิตวิทยาที่มันเป็นด้านที่ดีการรู้จักตัวเองแล้วคุณจะรู้จักตัวเองจริงๆหรือเปล่าสิ่งที่คุณอยากที่จะเป็นไปกับคุณเป็นไปตอนนี้มันไม่สอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนมันว่าคุณรู้คำตอบที่ดีก็อีกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณอยากจะเป็นแบบนี้จริงๆการที่คุณเป็นแบบนี้กับการที่คุณอยากเป็นแบบนั้นมันหลอมรวมเป็นคำตอบสิ่งนั้นขึ้นมานั่นก็แปลว่าข้อมูลจิตวิทยาที่คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรมันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันว่าคุณกำลังอยากที่จะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นแบบนั้นในณตอนนี้ทุกอย่างรอเวลาทุกอย่างมีเวลาของมันอยู่การที่คุณนอกใจสามีภรรยาที่คุณกำลังคบหาเขาอยู่คุณไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าคุณจะนอกใจเขาแต่ทำไมวันหนึ่งคุณถึงนอกใจเขานั่นคือคำถามที่ผมอยากจะถามทุกคนว่าในท้ายที่สุดแล้วเราเลือกทำบางสิ่งบางอย่างเป็นเพียงเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักตัวเองนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยเพราะเราไม่เคยรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตเรารู้แค่ว่าวันนี้ฉันชอบวันนี้ฉันไม่ชอบเท่านั้นเอง ฉันอยากได้ฉันไม่อยากได้ เรารู้แค่นั้นเราก็เลยไม่ตั้งคำถามให้ถูกต้องว่าเราปรารถนาสิ่งใดจริงๆในชีวิตสิ่งที่ฉันมีอยู่ฉันควรรักษามันอย่างไร และสิ่งที่ฉันเป็นฉันเป็นคนแบบไหนกันแน่เมื่อฉันรู้ว่าฉันเป็นคนแบบไหนฉันจะเลือกตอบคำถามจิตวิทยาในแบบฉบับในสิ่งที่ฉันเป็นจริงๆไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะเป็นสุดท้ายนี้โลกใบนี้ย่อมให้ผลยุติธรรมอยู่เสมอถ้าอยากมีชีวิตที่น่าภูมิใจ เราจงใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจจะดีที่สุดไม่ต้องกังวลอะไรมากสิ่งเดียวที่เราบอกกับชีวิตตัวเองได้ว่าเราจะดูแลมันให้มากที่สุดนั่นก็คือเราจงใช้ชีวิตอย่างสิ่งที่เราต้องการและเราก็ดื่มด่ำกับความภาคภูมิใจนั้นให้มากที่สุดผมเห็นน้อยคนเหลือเกินที่เขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่เขาเป็นคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำและสิ่งที่ตัวเองเป็นเขาแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับความฝันเขาแยกไม่ออกระหว่างความอยากกับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากที่จะเป็น เราอยากเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ในแบบฉบับในสิ่งที่ดีถึงเราจะอ้างว่านั่นคือสิ่งที่เราตอบสิ่งที่เราทำแต่นั่นคือตัวตนที่เราไม่ได้เป็นในณวันนี้ผมอาจจะตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณตอบนี้มันอาจจะเป็นอนาคตของคุณหรือเปล่าแต่คุณกำลังตอบในสิ่งที่คุณกำลังเชื่อว่าคุณกำลังเป็นบางครั้งความเชื่อความจริงมันไม่สอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกันหลายครั้งที่ผมเห็นผู้คนและผมก็พยายามย้ำเตือนผู้คนว่าให้มีสติอยู่กับปัจจุบันให้เรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครคำตอบในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆจงตอบตามนั้นและตอบตามสิ่งที่เราเป็นจริงๆไม่ใช่ตอบตามความอยากที่เราจะเป็นไปไม่อย่างนั้นโลกเราใบนี้เราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรอีกต่อไปเลยจงเข้าใจว่าโลกใบนี้ให้ผลยุติธรรมแน่นอน แล้วก็ รู้ให้ดีว่าความภูมิใจในสิ่งที่เราเสริมสร้างชีวิตของเราเองมันจะเกิดจากความเข้าใจของชีวิตที่มาจากก้นบึ้งของการกระทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีจงพัฒนาตัวเองแต่ถ้าเกิดสมมติไม่อยากเป็นในเวอร์ชันที่ดีทำแบบเดิมต่อไปพ่ายแพ้ความอยากในสิ่งที่เรามีในด้านมืดเอาชนะมันไม่ได้เราก็ต้องแพ้มันต่อไปแต่เราเอาชนะด้านมืดของตัวเองได้เราจะพบเจอด้านสว่างและมันคือสว่างจากใจสงบจากก้นบึ้งและทรงพลังอย่างยิ่งเวลาทำกิจหน้าที่ในสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเราว่าชีวิตของเราเองเรากำหนดได้และไม่มีใครกำหนดเราอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ